สวัสดีครับ ตอนนี้ จะพามาดูงาน ผ้า 600 PU นะครับ ตัวนี้จะพิมพ์ออกมาเป็นงานทาร์ปนะครับ จะเป็นทาร์ปพิมพ์ลายนะครับ สามารถกันน้ำได้นะครับ กันน้ำได้ในระดับที่ถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วก็เนื้อนิ่มนะครับ ไม่แข็งนะครับผม ตัวนี้เราจะเอาไปพิมพ์เป็นทาร์ปนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นงานผ้า silver นะครับ coat ด้วย เคมีพิเศษนะครับ ที่สามารถทำให้กันน้ำได้แล้วก็กัน UV ได้ดีนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสีเงินนะครับ อีกฝั่งจะเป็นฝั่งที่เราพิมพ์ลายลงไปนะครับ อยากได้ลายอะไรเราก็จะพิมพ์ลายนั้นลงไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น PU อีกตัวหนึ่งนะครับ 420D 420D นะครับ ก็จะมีความหนา ระดับที่ กำลังพอดีนะครับ ไม่หนามากนะครับ ไม่หนามาก สีที่พิมพ์ออกมาก็จะสีสดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะ ประมาณนี้นะครับ ด้านที่เป็นด้านในนะครับ นี่นะฮะเราอยากได้สีอะไร เราก็พิมพ์ลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่งเช่นกันนะครับ นี่นะฮะ ทั้งหมดนี้เราจะเตรียมที่จะทำเป็นทาร์ปนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนระหว่างการทดสอบเนื้อผ้าอยู่นะครับผม